เรื่องการจัดทำหนังสือเสียง หนังสือเสียงคือ สื่อที่นำหนังสือแบบเรียน หรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ มาอ่านบันทึกเสียง เพื่อให้ผู้ด้อยโอกาสทางสื่อสิ่งพิมพ์ เช่น คนตาบอด ได้มีโอกาสรับรู้ข่าวสารข้อมูลเพิ่มขึ้น หนังสือเสียงที่คนทั่วไปรู้จัก มักผลิตออกมาในรูปแบบเทปคาสเซ็ต แต่ในปัจจุบันอาจจัดทำเป็นแผ่นซีดี ออดิโอบุ๊ค คือหนังสือเสียงยุคใหม่ที่สามารถเข้าถึงได้หลายแบบสำหรับคนอ่าน หรือผู้สนใจใฝ่รู้ในเนื้อหาของหนังสือ ในปัจจุบันเทคโนโลยีเครื่องบันทึกเสียง ต่างยี่ห้อ ต่างรูปแบบ และต่างราคา กว่าหลายสิบหลายร้อยชนิดที่สามารถสรรหามาเพื่อตอบสนองความต้องการทางหู แม้จะเน้นสำหรับความบันเทิงทางเสียง ไฉนเล่าเราจะปล่อยทิ้งไป เราควรเอามาใช้เพื่อการศึกษา เพื่อเปิดศักราชใหม่ของหนังสือเสียงกันเถิด การประยุกต์ใช้งานอาจปรับปรุงเพื่อบันทึกเสียงต้นแบบเสียงที่หายาก และมีประโยชน์ในแง่การเรียนการสอน เช่น บทเพลงท้องถิ่น เห่กล่อม การสอนภาษาต่างประเทศ หรือการเผยแพร่บทความ คำพูด สำเนียงท้องถิ่น หรือการใช้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต รูปแบบหนังสือเสียง หนังสือเสียงคือ สื่อที่นำแบบเรียนหรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ มาบันทึกเสียง หนังสือเสียงที่คนทั่วไปรู้จัก มักผลิตออกมาเป็นเทปคาสเซ็ต แต่ในปัจจุบัน ได้มีการทดลองผลิตหนังสือเสียงรูปแบบใหม่สำหรับคนตาบอดที่อำนวยประโยชน์มากกว่าเดิม เรียกว่าหนังสือเสียงระบบเดซี่ หนังสือเสียงระบบเดซี่ หนังสือเสียงระบบเดซี่มีคุณลักษณะเหมือนหนังสือ แต่อยู่ในรูปแบบของแผ่นซีดี ผู้ฟังสามารถเปิดฟังหน้าใดส่วนใดก็ได้ ตามต้องการ เหมือนหนังสือ หรือสิ่งพิมพ์ปกติ หรือจะกลับมาฟังสิ่งที่ฟังค้างไว้ได้โดยสะดวก หนังสือเสียงระบบเดซี่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไป หรือใช้กับเครื่องเล่นแผ่นซีดีระบบเดซี่ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย หนังสือเสียงที่มีจำหน่ายเผยแพร่แล้ว รูปแบบเทปคาสเซ็ต ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาได้ผลิตรายการหนังสือเสียง โดยเน้นเนื้อหาวิชาต่างๆ ตามหลักสูตรการศึกษาทั้งในและนอกระบบ และสาระความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย เช่น ระบบกฎหมายต่างๆ เป็นต้น และได้เผยแพร่รายการดังกล่าวไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบริการกลุ่มเป้าหมายแล้ว รวมจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายการ เฉพาะรูปแบบเทปคาสเซ็ต ความยาวรายการละ สามสิบ นาที โดยจัดทำเป็นเทปคาสเซ็ตรวม หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ม้วน การบันทึกเสียง อาจบันทึกผ่านเทปแล้วนำมาบันทึกลงคอมพิวเตอร์ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Audio Record Wizard หรือโปรแกรมอื่นที่ถนัด สอง ใช้รูปแบบแฟ้มให้เป็น เอ็ม พี สาม เพื่อจัดเก็บและสามารถเล่นได้กับเครื่องเล่น วี ซี ดี สาม รูปแบบการอ่าน ควรอ่านดังนี้ อ่านชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่งหนังสือ ปีที่พิมพ์ ครั้งที่พิมพ์ ราคา หน้าหนังสือ ชื่อคนอ่าน หลักการสำคัญคือ การอ่านภาพประกอบ ต้องอ่านคำบรรยายใต้ภาพ หรือข้อความในภาพด้วย หรือกรณีที่จำเป็นต้องบรรยายภาพเพิ่มเติม จากภาพตามที่ตาของคนอ่านมองเห็นประกอบด้วย เห็นอย่างไร บรรยายเพิ่มเติมอย่างนั้น ในหนังสือบางประเภทจำเป็นเป็นอย่างมาก เมื่อทำหนังสือเสียงเสร็จ ควรทดสอบโดยการไร้แผ่นซีดี และทดสอบเปิดฟังด้วยเครื่องเล่นซีดี ที่สามารถเล่นแผ่น เอ็ม พี สาม ได้ ก่อนส่งชิ้นงานให้ตรวจ การจัดเก็บและแจกจ่าย หนึ่ง บันทึกในแผ่น ซี ดี อาร์ ควรเรียงชื่อแฟ้มเป็นบทบท โดยเรียงจากบทหนึ่ง บทสอง บทสาม ไปเรื่อยๆ เมื่อเรียงกันและเขียนใน ซี ดี อาร์ แล้วนำไปเปิดแฟ้มจะเรียงกันตามลำดับจากด้านหน้าไปท้ายหนังสือ สอง อาจถ่ายใส่ม้วนเทป สาม อาจเขียนรูปแบบ Audio ซี ดี เพื่อใช้กับเครื่องเล่น ซี ดี เพลงรุ่นเก่าๆที่อ่าน เอ็ม พี สาม ไม่ได้ สี่ อาจเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ และแชร์ไฟล์ เพื่อให้เครื่องอื่นเข้ามาฟังหรืออ่านเหมือนระบบห้องซาวด์แล็บ ห้า ทำปกจากเอกสาร Word หรือดาวน์โหลดมาแก้ไขตามตัวปกขนาด ดี วี ดี อย่างนี้จะได้ง่ายขึ้น